เรื่องแรก The Pursuit of Happiness ยิ้มไว้ก่อน พ่อสอนไว้ ภาพยนตร์นะคะที่อ้างอิงจากชีวิตจริงของคริส การ์เนอร์นักลงทุนแล้วก็นักผู้สร้างแรงบันดาลใจชาวอเมริกันนะคะ ที่นำแสดงโดยวิลสมิธนะคะกับลูกชายแท้ๆของเขาก็คือเจเดนสมิธและหนึ่งในซีนซึ้งๆนะคะที่ถ้าใครเคยดูเรื่องนี้แล้วก็น่าจะจำได้นะคะคือตอนที่คริส การ์เนอร์เขาพูดกับลูกชายของเขานะคะว่าอย่ายอมให้ใครมาบอกลูกว่าลูกทำไม่ได้ แม้แต่พ่อก็ตาม เมื่อลูกมีความฝันลูกต้องปกป้องมัน ต่อมาเรื่องที่ 2 The Devil Wears Prada เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของแอนเดรียแซกนะคะนำแสดงโดยแอน ฮัทเวย์นะคะแอนดี้เนี่ยเป็นผู้หญิงธรรมดาค่ะที่เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัย แล้วก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักเขียน แต่ตัวเธอเองเนี่ยด้านบังเอิญนะคะ ไปทำงานในสายอาชีพที่เธอเนี่ยอาจจะไม่ชอบนั่นก็คือการเป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะคะของมิแรนดาพรีสลีย์ทีนี้จะถามว่าทำไมแอนดี้ถึงเป็นตัวละครที่คนดูอ่ะอินมาก ส่วนตัวนะคะมีคิดว่าแอนดี้เนี่ยก็คือตัวแทนของเรานั่นแหละค่ะ ตัวแทนของเราในโลกที่เราไม่ถนัด เพราะบางครั้งในการทำงานนะคะ เราอาจจะเจองานหรือหน้าที่ที่เราไม่ถนัด แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ค่ะว่าเราทำได้ ภาพยนตร์เรื่องที่ 3 นะคะ ขอพาคุณผู้ชมเนี่ยกระโดดข้ามมาในปี 2011 กับ Moneyball เกมล้มยักษ์ ภาพยนตร์ดราม่าเชิงกลยุทธ์ที่อ้างอิงมาจากชีวิตจริงของบิลลี่บีนนำแสดงโดยแบรดพีทโดยเมื่อบิลลี่นะคะเขาได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแล้วเนี่ยเขาเองก็ต้องประสบปัญหานะคะหลาย ๆ ด้านเลย แต่โชคชะตานะคะก็ได้นำพาโอกาสมาให้บิลลี่ค่ะเมื่อเขาได้พบกับปีเตอร์แบรนด์นักเศรษฐศาสตร์หนุ่มผู้เชื่อในเรื่องของข้อมูลตัวเลข ซึ่งในการพบกันครั้งแรกนะคะ วิธีคิดของปีเตอร์เนี่ยก็ได้ทำให้บิลลี่เนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็ชวนมาทำงานด้วยกัน โดยภาพยนตร์ Moneyball นะคะไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องของกีฬาเท่านั้น แต่เนื้อหาเนี่ยยังเจาะลึกถึงเรื่องของการคิดต่าง และการกล้าล้มกรอบความเชื่อเดิมๆรวมถึงยืนหยัดในวิธีที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่ามันไม่มีทาง work เรื่องที่ 4 นะคะเหมาะกับคนที่มีความฝัน แต่อาจจะยังไม่กล้าทำเพราะคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้กับ Nyad ว่ายเพื่อฝัน เป็นเรื่องราวของไดอาน่าไนแอดนะคะ อดีตนักว่ายน้ำหญิงทีมชาติสหรัฐวัย 60 ปีนะคะ แสดงโดยแอนเนตเบนนิงจนกระทั่งเวลาผ่านไป 30 ปีนะคะ เธอกลับมาอีกครั้งพร้อมกับเป้าหมายใหม่ที่โลกคิดว่าเธอไม่มีทางทำได้ นั่นคือการว่ายน้ำข้ามทะเลเปิดจากคิวบามายังฟลอริดา ด้วยระยะทางกว่า 100 ไมล์หรือราวๆ 177 กิโลเมตร ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีความฝันแต่ยังไม่กล้าทำ เราก็อยากคุณผู้ชมนะคะ ลองดูNyad ก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าความกล้าไม่ได้วัดกันที่วัย แต่วัดที่ใจค่ะว่ายังอยากทำอยู่หรือเปล่า เรื่องที่ 5 นะคะ ขอขยับจากภาพยนตร์มาเป็นซีรีส์กันบ้างกับ Beef คนหัวร้อน ซีรีส์ของคนทำงานต่างอาชีพ 2 คนนะคะ ที่ซ่อนปมปัญหาชีวิตไว้มากมาย ฟังผิวเผินนะคะ อาจจะรู้สึกว่า Beef เนี่ยมันก็แค่เรื่องของคนที่หัวร้อนใส่กันบนท้องถนน แต่จริงๆแล้วนะคะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันมีมิติที่ลึกกว่านั้นมากค่ะ โดยเฉพาะในแง่ของคนทำงาน ที่เขาต้องเจอทั้งความกดดัน และก็ความเครียดเรื้อรัง ใครนะคะที่ชอบดูซีรีส์แนวดราม่า dark comedy นะคะไม่อยากให้พลาดซีรีส์เรื่องนี้จริงๆค่ะ